กลัวสิขึ้นครับมาแต่เช้าพุ่นครับ นี่ก็บ่าย 2บ่าย 3เลย ดึงขึ้นมาแน่แล้วครับ ขึ้นจะได้ก็ขึ้นรอบนี้ เบิ่ง ล้อหลังนำเด้อ เห็นทางล้อหลังขึ้นนำ หมุนเบิดพูนลากมาตั้งแต่บนพุ่น มันข้าวหัวตอใช่ไหมครับ หัวตอนี่ใช่หรอ โอ้หัวตออยู่นี่ มันก็เลย มาบ่ได้ ซ้ำสิขึ้น สามคันครับ อาจารย์ว่าแย่เลย ลงจากรถบ่ได้นี่ครับต้องตึงสลิงไว้ครับ โอ้ เอาอย่างนี้เพิ่นเลย เพิ่นมาซื้อขี้ยางครับ แต่เมื่อวานหมดเลยนี่ รถเพิ่นมารับซื้อขี้ยาง ทางก็มาปกติแหละครับแต่ว่าเพิ่นแล่นออกเบี่ยงขวานิดนึงมันก็เลยไหล โอเคไหมหรอ อย่าออกซ้ายแห้งเด้อกระบะ ขึ้นมาทีละเนิบครับขึ้นมาแล้วก็ โจไว้ขึ้นมาแล้วก็ห้องรอมาเรื่อยๆเด้อครับ นั่น ขึ้นมาเข้าหนึ่งห้องรอไว้ ขึ้นมาอีกก็ห้องรอไว้นะครับ เบิดไม้ยูคาเพิ่นเจ้าของนาเพิ่นสองต้นบ่ได้นะครับ ต้องจะได้ก็ขอโทษขออภัยเจ้าของนาเพิ่นเด้อครับพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกเนาะครับพี่น้อง ซอยกัน ไผสิอยากให้มันตกล่ะครับ ในเมื่อมันตกแล้วก็ได้ย่ำเขาแน่อยู่ดอกครับขอโทษขออภัยไว้ จังได ติดพี่ติดพี่ บอกเพิ่นหักล้อขัวเนี่ยมันสิตกแล้วนี่ เจ้ายางมาเบิ่งก่อน ล้อขัวสิตกแล้วนี่ ฮะ เกียร์สองเลยบ่ โอเค เรียบร้อยครับ สองมือ
ว่าใจหรอบ่
โอ้ โอ้ ไม่อยู่นี่เตาหนึ่งเหมือนตัวนี่
เตานี่ดีเดี๋ยว เตาหนึ่ง
เละ ขออภัยเจ้าของนาเด้อพี่น้อง
ขอไปบ่ได้
ต้องขออภัยหลายๆ เดี๋ยวเพิ่นใส่ค่าเสียหายดอก เรียบร้อยครับเรียบร้อย